ขโยขโมยฮะไม่ขโมยวงหินหี้นจะวาที่ที่นี่เลยไปทำไมสวยไม่สวยตรงนี้คนอยู่นี่นาอะไรสวยไมเห็ายย่าย่าไรองไม่เก็บให้หมดเลยน้ำเยอะอามาไมอามาเอาไปให้ป๊าเอาไเยียบถ่าอีกได้มไปล้างมือไปล้างมือมาด้วยไปล้างมือนั่นแหละถ่ายอยู่ตรงนั้นอะ มือเต็มแล้วค <โ Nacht la> ่ะนัดเติเก็บได้ใช่หรอฟ้าสิเก็บไม่หมดเลยหรอกไม่ได้กูด เอาไก่มันมีกี่ตัวนนสองตัวแล้วมันมีฟักไข่ด้วยไหมสี่เฮ้ยแล้วกินไปแล้วสองใช่ไหมหน่อยสี่ถามหน่อยใครปลูกแครอทใครปลูกแครอทคุณนนนนปลูกปะปลูกไหนปลูกมีมันตอนแรกมันมีสี่ตัวใช่ไหมเอาไปทำข้าวมันไก่สองตัวจะเหลือกี่ตัวสองเฮ้ยใช่ป่ะข้าวมันไก่ที่กินเนี่ย มีไหนไม่ไแล้วสวัสดีคับสวัสดีค่ามไม่ได้ซื้่มาแล้วนี้โอเคไหมแล้วแล้วไหนนนีไม่มีแล้วเล่นเปนเปล่าแล้วทำไมไม่มีไข่ด้วยมีไข่หอไมนมีไม่ไม่ข้าวของมันเองไปไหน ลงแล้วแต่ลงแล้วข้อนกขอน้จับตรงนี้นี้จตรงนี้ลอออม่้วนก่อนแม่วนก่อนวน่อนมันยาวไปไปอีกสิคะมันตันไปอ่ะมันไม่ติดลมเห็นไหมอ่ะไปปล่อยเลยลูกค่อยคปล่อยค่อยคอปล่อยอ่าถูกต้องเอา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 ดึงดึงดึงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กหญิงอ้อนเชื่อมไปยาวๆาววันนี้จะปิดลมต้องไปซื้อต้องไปซื้อว่าวกันใช่ไหมคะมาดูตรงนี้ค่ะลูกเฮ้ยงานวัดมีเปล่าน่าจะมีนะอ้าวไปแล้วอ้อนเอา่ะไปไปนอนไปอ้อนวิ่งมาอ้อนม้วนสั้นๆกันลูก นอนไปนอนไปนอนไม่ต้องวิง่งนอนไม่ต้องวิง่งให้อ้อนวิงวนว่งเออวิงว่งวิงว่งวิง่งว <c oughs> ิ่งวิ่งวิ่งวิ่งออนม้วนสันส้นๆก่อนลูกม้วนสันส้นๆก่อน,น,น,นตึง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 ต้องตึง,ต,งตึงก่อน

ปล่อยเชือกยาวเราต้องสลับหน้าที่จากตะกีู้รยืนดูหนูต้องมาเป็นคนมายืนดูบ้างหนูวิ่งตามได้นะเอาไหมหนูวิ่งตามตูดเอาไหมไปทางนู้นไปทางนู้นไปนู้นเลยลูกไปแล เดี๋เพิ่งอาเอาดให้เชืดตึก่อนอ่าโนนวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปให้เชือตึงคุณนัปล่อยคุนัปล่อยสายเอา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 แล้วแล้วเร็วรเร็รีบต่อรีบต่อปล่ไยก่อนไปมันมันนี่ก่อน งานวัดงานวัดมีไหมไปซื้อมาอมยังนดวยวเลยไปเลยซื้อว่ามาเล่นนะเออต้องซื้อว่ามาเล่นแล้วเดินเดินเี ไม่เข้าร ah? ูอเออไม่เข้าล้ากลับไปนะเาเลยสนาทีแล้วนัท่เราเหนหอนปล่่อันนี้คืออะไรนจบจบเอ้ว้าเิ่นนอนนดูดออว่งวิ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 ่งจับจับอีกด้านจับอีกด้านเอออ่ะเอวิ่งวิ่งูนั้นหลบลูกูนั้นหลบเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งว นอนยปแล้วนอนมาฝั่งนี้นอนมาฝั่งนี้ แล้วปค่อยๆไปเชือกค่อยๆไปเชือกเอาพอแล้วพอแล้วไปซ้ายรถไปซ้ายรถไปซ้ายไป้ายลูกไทยไทยมันมันลูกไทยอะแค่ดีพอแล้วไม่เล่นแล้วแม่ไปแล้วคุณแม่ไปไป 香莱，香莱。 non noon noo mi tey noon noon Bye bye bye.